ในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 เนี่ย คนไทยจะออกเดินทางกันทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3.7 ล้านคนดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ
7 ล้านคนค่ะอืม
นะครับจึงถามว่าเยอะไหมเนี่ยนะครับตัวเลขที่เรามีปัจจุบันนี้ทั้งเดือนเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 10 ล้านคนนะครับต่อเดือน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแค่ 13 14 15 16 15 วันเนี่ยได้ประมาณ1 ใน 3 แล้วก็ถือว่าดีฮะ
อืมฉะนั้นส่งผลแน่นอนซึ่งก็ดีแน่นอนแต่ว่าทีนี้มีคำถามที่ตามมานะคะว่าอย่างส่งผลการท่องเที่ยวอันนี้ก็แน่นอนก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยใช่ไหมคะที่เที่ยวในประเทศไทยเพราะเป็นวันหยุดคือคนไทยได้หยุดต่างประเทศเขาไม่ได้หยุดกับเราเนาะใช่ไหมคะทีนี้เวลาเข้าไปเที่ยวเนี่ยอย่าง5วันเนี่ย มันส่งผลต่อการตัดสินใจของเขาไหมคะว่าจะไปเที่ยวไกลเที่ยวไหนอย่างไรภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ยังไงบ้างอะค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวของคนไทยนะครับในช่วงหลังโควิดเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัย นั่นหมายความว่าการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไปเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับการใช้บริการรถตู้ในการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความนิยมมากกว่ารถโดยสารทั่วๆไปนะครับที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ อืม
หรือไม่ก็เป็นกลุ่มครอบครัวเล็กๆไปกันนะครับเฉพาะกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มที่มีความมั่นใจว่านะครับจะมีความปลอดภัยพูดง่ายๆว่าสามารถตรวจสอบไทม์ไลน์ได้ว่าไปในที่ไหนอะไรยังไงมาบ้างนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะดังนั้นก็จะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนใหญ่นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะที่ไม่ห่างไกลจากภูมิลำเนาตัวเองมากนักเช่นสมมติถ้าผมอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเดินทางประมาณสัก
ค่ะ
200-300 กิโลเมตรนะครับก็ไม่น่าจะแปลกใจว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชลบุรีนะครับนครราชสีมาพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีเนี่ยนะครับรวมถึงในเรื่องของระยองนครนายกสระบุรีเนี่ยก็ยังอยู่ในท็อป
ค่ะ
10 ของจังหวัดที่คนจะเดินทางไปเที่ยวในช่วงวันที่ 13 ถึง 17 นี้นะครับส่วนเมืองท่องเที่ยวหลักๆนะฮะที่เป็นคนคุ้นเคยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวหินนะครับหรือแม้กระทั่งจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับก็ยังติด1
อืม
ใน 10อยู่เช่นกันนะครับนั่นจะเห็นได้ว่าการเดินทางเนี่ยก็ยังอยู่เดินทางรถยนต์นะครับจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆ
อืม
200-300 กิโลเมตรนะครับเดียวกันจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวหลักเองก็ยังรับความนิยมเหมือนเดิมครับ
ค่ะกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวมีส่วนไหมคะเพราะว่าอย่างอันนี้คือเป็นเหมือนกับการทำบุญด้วยเนาะเพราะมันเป็นวันหยุดยาวที่เกี่ยวเนื่องกับทางพระพุทธศาสนาอันนี้ทางททมีการกระตุ้นในส่วนของการท่องเที่ยวกิจกรรมเสริมเข้าไปด้วยไหมคะ
เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ากิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้คนไปนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ถ้าไม่นับพวกสายมูที่ต้องเดินทางกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงที่เป็นวันหยุดทางศาสนาเองเนี่ยก็ได้รับการเรียกฮะได้รับความสนใจในการที่จะดึงดูดให้คนเดินทางท่องเที่ยวประกอบกับคราวนี้หยุด5วันนะครับก็หลายคนก็ถือโอกาสนี้กลับภูมิลำเนาของตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่วงวันพระด้วยดังนั้นเนี่ยเขาก็ไปทำบุญกันนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ทท.เราเองเนี่ยเราก็มีนะครับการเข้าไปสนับสนุนการจัดงานในหลายพื้นที่ เช่นจังหวัดที่ทางจังหวัดพะเยานะครับเป็นเวียนเทียนกลางน้ำที่กวานพะเยานะครับ
ค่ะ
การทำบุญที่พระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนในภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแห่เทียนพรรษานะครับหรือแม้กระทั่งทางภาคใต้เนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่เราส่งเสริมการ
อืม
full moon party อย่างสร้างสรรค์ที่เกาะพะงันอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่ง
อื ม
สิ่งต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยผมคิดว่าทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวซึ่งจะเห็นตัวเลขการเพิ่มขึ้นของพวกไฟล์บินนะครับหรือการตราการบรรทุกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถไฟก็ดีรถโดยสารประจำทางก็ดีเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 4-5 วันนี้ครับ
อืมค่ะถ้าพูดถึงเม็ดเงินล่ะคะอย่างนักท่องเที่ยว5วันนี้3.7ล้านคนส่วนเม็ดเงินล่ะคะได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับอย่างที่เรียนนะฮะว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณสักไม่น้อยกว่า 14,000 ล้านบาทนะครับ
14,000 ล้านบาท
14,000 ล้านบาทก็จะกระจายไปแต่ละพื้นที่ต่างๆนะครับมากที่สุดก็อย่างที่กรุงเทพมหานครเนื่องจากว่าเราต้องดูอัตราการเข้าพักด้วยนะครับต้องเรียนว่ารายได้เหล่านี้มาจากไหน
อืม ค่ะ
รายได้เนี่ยจากการท่องเที่ยวมาจากการที่เที่ยวบ่อยๆนะไปซ้ำนะฮะหรือการที่เขาพักนานๆคราวนี้ตั้ง 4-5 วันผมคิดว่ามันก็ต้องมากขึ้นกว่าปกติอยู่แล้วนะครับหรือไปแล้วเนี่ยมีกิจกรรมให้เขาได้ใช้จ่ายนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมทางศาสนาซึ่งผมคิดว่าถือโอกาสไปทำบุญนะครับแล้วก็เงินบุญตรงนั้นเองก็จะกระจายลงในเศรษฐกิจฐานรากด้วยนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่น้อยกว่า 14,000 ล้านบาทครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 นี้ครับ
ค่ะ